หนังสือ กรรมทีปนี แจกแจงถึงประเภทแห่งกรรม ผลแห่งกรรม และการเผาผลาญทำลายล้างกรรมอย่างอุกฤษ รจนาโดยพระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปเรียนธรรม9ประโยค โลหิตุปบาท โลหิตุปบาทนี้ ได้แก่การทำร้ายสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยการยังพระโลหิตให้ห่อในพระวรกายแห่งพระองค์ บุคคลผู้ใดมีใจหยาบช้าลามกประกอบด้วยโทสะจิต คิดจะปลงพระชนชีพ แห่งองค์สมเด็จพระสรรเพชญพุทธองค์ แล้วลงมือกระทำร้ายยังพระโลหิตห่อให้บังเกิดในพระวรกายสมเด็จพระพุทธองค์ ซึ่งยังทรงพระชนชีพอยู่ เหมือนอย่างพระเทวทัตกระทำแก่พระองค์สมเด็จพระมิ่งมงกุฎโมลีศรีศากยมุนีโคดมบรมครูแห่งเราทั้งหลายในพุทธสมัยนี้ บุคคลนั้นย่อมได้ชื่อว่ากระทำโลหิตุปบาทต้องอนันตริยกรรม เพื่อความเข้าใจในอนันตริยกรรมข้อนี้ได้เป็นอย่างดี เราควรจะได้ทราบโลหิตุปบาทที่พระเทวทัตกระทำไว้เป็นตัวอย่างเสียก่อน คือพระเทวทัตนั้นเป็นผู้ผูกเวรกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคดมของเรามานานหลายแสนชาติ ตกมาถึงในชาตินี้ ทีแรกก็มีความเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนาถึงกับเข้ามาขอบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ภายหลังได้บำเพ็ญสมณธรรมสำเร็จโลกียฤทธิ์ แล้วมีจิตกำเริบโอหังปรารถนาจากบริหารการคณะสงฆ์แทนองค์สมเด็จพระบรมครู เมื่อพระองค์ไม่ทรงอนุญาตก็บังเกิดความอาฆาต ปรารถนาจะกระทำร้ายสมเด็จพระพุทธองค์ด้วยประการต่างๆ คราวหนึ่ง สืบทราบว่าสมเด็จพระบรมศาสดาจักเสด็จไปโดยมรรคาที่ผ่านภูเขา จึงแอบขึ้นไปบนภูเขา เลือกก้อนหินใหญ่เท่ากุดาคาร คือประมาณเท่าเรือนยอดได้ก้อนหนึ่งแล้ว ก็นั่งจดจ้องคอยที่อยู่ เมื่อสมเด็จพระบรมครูเสด็จผ่านมาโดยมรรคาเบื้องล่าง คะเนพอเหมาะพอดีแล้ว พระเทวทัตผู้ใจบาปก็ผลักก้อนหินใหญ่กลิ้งตกลงมาทันที โดยมีความประสงค์จะให้ทับสมเด็จพระพุทธองค์ที่ทรงให้ถึงแก่ชีพิตักษัย ในขณะที่ก้อนศิลาตกลงมาใกล้จะถึงสมเด็จพระพุทธองค์นั้น ก็พลันบังเกิดอัศจรรย์ บังเกิดมีก้อนหินศิลาใหญ่สองก้อน ผุดขึ้นมาจากปฐพีเข้ากลางกั้นก้อนศิลาที่กำลังลอยละลิ้วลงมาจากยอดเบื้องบน โดยการผลักของพระเทวทัตผู้ใจบาป ก็กิริยาที่ก้อนศิลาใหญ่ทั้งสองบังเกิดขึ้นมารองรับกลางกั้นก้อนศิลาร้ายนั้น ย่อมมีกิริยาอาการเสมือนหนึ่งว่า ก้อนศิลาใหญ่ทั้งสองนั้นจะมีจิตมีวิญญาณมากไปด้วยความจงรักภักดี เข้าป้องกันภยันตรายมิให้เข้ามาพ้องผ่านพระวรกายแห่งสมเด็จพระชินสีห์ได้ โดยฉับไว โดยที่เมื่อผุดจากพื้นปฐพีในขณะนั้น ศิลาใหญ่ทั้งสองก็มีกิริยาน้อมยอดเข้าหากัน ประหนึ่งจะเป็นเครือเถาวัลย์มิได้แข็งกระด้าง ทื่อเฉยอยู่เหมือนภูเขาธรรมดา มีกิริยาองอาจฉับไวคึกคะนองเข้ากลางกั้นก้อนศิลาร้ายให้หยุดลงในทันที ประดุจพญาไกรสรราชสีห์เข้าห้ามสัตว์ร้ายมิให้มากระทำอันตรายต่อผู้ที่ตนภักดี มีกิริยาประคับประคองเสมือนหนึ่งว่ามีจิตมากไปด้วยความกรุณาประดุจบิดามารดา เมื่อบุตรของตนคะนองโผนโจรเข้ามา ก็บังเกิดมีจิตกรุณาเอามือซ้ายขวารับประคองปลอบขวัญบุตรแห่งตนไว้ฉะนั้น อีกประการหนึ่ง ก้อนศิลาใหญ่ทั้งสองนั้นมีกิริยาประหนึ่งมากไปด้วยความจงรักภักดีต่อองค์สมเด็จพระชินสีห์ มีหน้าที่ต้องปฏิบัติอย่างซื่อตรงต่อองค์สมเด็จพระบรมครูอยู่เนืองนิด ดุจศิษย์คอยรับบริขารแห่งอาจารย์ที่ตนเคารพเลื่อมใส ดุจสหายเพื่อนตายที่รักอย่างสนิทมิได้คิดทอดทิ้งเพื่อนกัน ดุจอำมาตย์ข้าราชการ มีหน้าที่เป็นข้าเฝ้าสมเด็จพระบรมกษัตราธิราชเจ้าซึ่งมากไปด้วยความจงรักภักดี ดุจเหล่าเทพพยดาซึ่งเป็นข้าเฝ้า เห็นเทพบริวารแห่งองค์สมเด็จพระอมรินทราธิราช ดุจหมู่พระพรหมซึ่งอุดมไปด้วยฌาน เข้านบนอบหมอบเฝ้าท่านท้าวมหาพรหมผู้เป็นใหญ่ฉะนั้น จึงเป็นอันว่าในขณะที่ก้อนศิลาซึ่งพระเทวทัตผลักลงมาจวนจะถึงสมเด็จพระพุทธองค์นั้น ก็ปรากฏมีก้อนศิลาใหญ่เกิดขึ้นมาแต่พื้นปฐพีสองก้อน แล้วน้อมยอดเข้าหากัน รองรับกลางกั้นก้อนศิลานั้นไว้ มิให้ ตกถูกต้องพระวรกายแห่งสมเด็จพระมหากรุณาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอัศจรรย์ ก้อนศิลาใหญ่ร้ายเท่าเรือนยอดที่พระเทวทัตผลักลงมานั้นก็พลันกระแทกลงเหนือยอดศิลาใหญ่ทั้งสองที่ผุดขึ้นรองรับ จึงแตกออกเป็นสะเก็ดกระจายไป ในบรรดาสะเก็ดศิลาที่แตกกระจายออกไปมากมายนั้น ศิลาสะเก็ดหนึ่ง กระเด็นไปถูกต้องที่สุดปลายพระบาทแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาอย่างแรง มีอาการประหนึ่งว่าประหารด้วยขวาน พระโลหิตเลาะห่อขึ้นมาทันที ในขณะที่สะเก็ดศิลานั้นมากระทบพระบาท และทำให้พระชวีวันช้ำ แต่หาได้แตกทำลายไม่ เหตุใดจึงไม่แตกทำลาย เพราะเหตุว่า พระวรกายแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐทุกพระองค์นั้น ย่อมเป็นอเพทกาย คือเป็นพระวรกายที่มีสภาพไม่แตกทำลาย ในขณะที่พระองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่ พระอวัยวะส่วนไหนๆย่อมไม่มีการแตกทำลาย ถึงใครจะทำร้ายด้วยอาวุธใดๆแม้จะเป็นไม้กระบองเท่าภูเขา ก็เป็นพระวรกายคงกระพันชาตรีโดยธรรมดา มิได้บุบสลายแตกแยกเป็นแผลใหญ่ดังสามัญชนทั้งหลาย คงเป็นแต่เพียงทรงมีพระชวีวันช้ำเท่านั้น คือเป็นแต่เพียงพระห่อพระโลหิตขึ้นมา เท่านั้น เพียงเท่านี้ก็ย่อมเป็นการเพียงพอแก่การที่จะยังบาปใหญ่ให้บังเกิดแก่ผู้ประทุษร้ายเข้าขั้นโลหิตุปบาท ต้องอนันตริยกรรมได้แล้ว ด้วยเหตุนี้ เมื่อพระเทวทัตผู้มีจิตประทุษร้ายมุ่งหมายจากปลงพระชนชีพของพระองค์ แล้วกลิ้งศิลาใหญ่ให้ตกลงมา แม้ว่าก้อนศิลาใหญ่นั้นจะไม่ถูกต้องพระวรกายทั้งหมด เพราะมีก้อนศิลาใหญ่อีกสองก้อนผุดขึ้นมารองรับไว้ เป็นแต่เพียงสะเก็ดศิลากระเด็นไปต้องพระบาท ยังพระโลหิตให้ห่อ ถึงกระนั้นท่านก็ย่อมได้รับกรรมหนัก ขั้นโลหิตุปบาทต้องอนันตริยกรรม แต่ในภายหลังต่อมา เมื่อหมอชีวกโกมารภัจทำการ ผ่าพระชวีวัน บริเวณที่ต้องสะเก็ดออกด้วยมีด รีดเอาพระโลหิตร้ายออกเสียจากพระบาทนั้น ไม่จัดเป็นโลหิตุปบาท ไม่ต้องอนันตริยกรรม เหตุใด หมอชีวก จึงไม่ต้องอนันตริยกรรมเล่า เพราะเมื่อคิดคิดไปก็ดูเหมือนว่า เขาจะทำอันตรายแก่พระวรกายแห่งพระองค์มากกว่าพระเทวทัตเสียอีก ด้วยว่า พระเทวทัตเพียงแต่ทำให้โลหิตห่อขึ้นในพระวรกายเท่านั้น แต่หมอชีวกโกมารภัจทำการผ่าตัดถึงกับให้พระวรกายเป็นแผลและก็มีโลหิตไหลออกมา เมื่อว่าถึงตอนนี้ก็ให้น่าสงสัยเข้าอีก คือเมื่อตะกี้เนี้ยท่านว่า พระวรกายแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นน่ะ เป็นอเพทกายคงกระพันชาตรีไม่แตกสลาย แต่เหตุใดล่ะเมื่อหมอชีวกผ่าตัดนั้นจึงผ่าตัดออกได้เล่า เช่นเนี้ยท่านจะว่าอย่างไร สมมุติว่ามีผู้หนึ่งถามขึ้นมาดังนี้ ก็ย่อมจะมีวิสัชนาว่า หมอชีวกโกมารภัจแพทย์หลวง มีความเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนา ทรงคุณวิเศษเป็นพระอริยบุคคลชั้นพระโสดาบัน เมื่อทราบเหตุที่พระองค์ทรงมีพระโลหิตห่อที่พระบาทก็มีความปรารถนาจักได้แลเห็นสมเด็จพระพุทธองค์ทรงพระสำราญ ด้วยน้ำใจอันประกอบด้วยความภักดี ใช่ว่าจะมีเจตนาประทุษร้ายแม้แต่สักนิดหนึ่งก็หามิได้ แล้วจึงขอพระวโรกาสผ่าพระชวีบริเวณที่ช้ำเพื่อจะรีดเอาพระโลหิตออก เมื่อได้รับพระบรมพุทธานุญาตแล้วเขาจึงสามารถผ่าออกด้วยมีด รีดพระโลหิตร้ายออกเสียจากพระบาทได้ และพระโลหิตที่รีดออกมาได้นั้นก็มีประมาณไม่มากมายอะไร มีประมาณเพียงพอแมลงวันดื่มกินได้สักอิ่มหนึ่งเท่านั้น ในกรณีนี้ถ้าหมอชีวกไม่ได้รับพระบรมพุทธานุญาตให้กระทำตามชอบพระหฤทัยแล้ว เขาจักไม่สามารถผ่าตัดพระวรกายของพระองค์อันได้ชื่อว่าเป็นอเพทกายนั้นได้เลยเป็นอันขาด เพราะเหตุที่เขามีภาษาทะเลื่อมใส ปรารถนาเพื่อจักรักษาพระองค์ไว้ ให้ทรงปราศจากพระโลคาพาธ ทำการผ่าตัดโดยได้รับพระบรมพุทธานุญาตก่อน ดังกล่าวมาแล้ว ฉะนั้นเขาจึงไม่เป็นผู้กระทำโลหิตุปบาทไม่ต้องอนันตริยกรรม เรื่องของเรื่องเป็นเช่นนี้จึงไม่น่าที่จะคิดมากไปให้เสียเวลาเปล่าๆใช่หรือไม่เล่าท่าน รวมความว่า สมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ ผู้ใดมีจิตคิดประทุษร้าย กระทำพระวรกายแห่งพระองค์ให้พระโลหิตห่อ กรรมของผู้นั้นย่อมเพียงพอที่จะเป็นโลหิตุปบาทกรรมนี้ มีข้อความเกี่ยวเนื่องกันที่เราท่านผู้เป็นพุทธศาสนิกชน ควรจะรับเอาไว้เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาอีก ดังต่อไปนี้ สมัยที่สมเด็จพระพุทธองค์เสด็จดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพานไปแล้ว บุคคลผู้ใด มีจิตโหดร้ายใฝ่หากรรมอันเป็นบาปหยาบช้า ประทุษร้ายวัตถุ ที่เกี่ยวกับองค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐในไตรโลก เช่น ทำลายพระเจดีย์เจ้า ทำลายไม้พระศรีมหาโพธิ์ ทำลายทุบต่อยพระบรมสารีริกธาตุด้วยใจมัวเมาประมาทอาฆาตมาตร้ายในพระบรมศาสดา กรรมของบุคคลนั้นเป็นอกุศลกรรม คือเป็นบาปหนักเสมอกันกับอนันตริยกรรม ย่อมจะให้เสวยทุกข์ในนรกอย่างสาหัสเสมอกันกับอนันตริยกรรม แต่ว่าไม่จัดเป็นอนันตริยกรรม ทั้งนี้ก็เพราะว่า กรรมเหล่านี้ถึงแม้จะเป็นกรรมหนักมีโทษมากก็จริง แต่ไม่มีกำหนดเที่ยงที่จะให้ผลในชาติหน้า คืออาจจะให้ผลในชาติอื่นต่อไปก็ได้ ไม่เที่ยงแท้แน่นอนเหมือนอนันตริยกรรม หากเป็นอนันตริยกรรมแล้ว มีกำหนดเที่ยงที่จะให้ผลในชาติหน้าซึ่งต่อจากชาตินี้อย่างแน่นอน ในเรื่องนี้หากจะว่า กระทำไปด้วยเจตนาดี คือเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนาเป็นอันมาก เมื่อได้ประสบพบเห็นพระเจดีย์เจ้าซึ่งเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือพระพุทธปฏิมากร ถูกกิ่งพระศรีมหาโพธิ์หักทอดทับเป็นอันตราย ดูแลแล้วไม่น่าจะมา แลดูแล้วไม่นำมาซึ่งความน่าเลื่อมใส ไม่เป็นที่เจริญตาเจริญใจ มีความปรารถนาดีคิดจักยกย่องพระบวรพุทธศาสนา จึงจัดการตัดกิ่งพระศรีมหาโพธิ์นั้นเสียด้วยเจตนาจะรักษาไว้ซึ่งพระรูปพระปฏิมากร หรือพระเจดีย์เจ้าซึ่งเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ การกระทำด้วยความปรารถนาดีเช่นนี้ ก็หามีบาปมีกรรมอันใดไม่ แม้ในกรณีที่กิ่งพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งทอดไปในเบื้องบนแห่งพระเจดีย์เจ้าและพระพุทธปฏิมากร เป็นสถานที่เกาะแห่งเหล่านกกาทั้งหลาย หากพิจารณาเห็นว่าเจ้านกเจ้ากาทั้งหลายที่บินมาเกาะกิ่งพระศรีมหาโพธิ์นั้น มันพากันกระทำสิ่งที่ไร้เดียงสาตามประสาสัตว์เดรัจฉาน คือถ่ายอุจจาระลงถูกพระเจดีย์เจ้า และพระรูปปฏิมากรอยู่เนืองๆ เห็นแล้วให้ระคายเคืองใจนัก จึงขึ้นไปหักใบตัดกิ่งพระศรีมหาโพธิ์นั้นเสีย เพื่อมิให้เจ้านกเจ้ากาจันไร มันมาเกาะและก็กระทำอาการอันน่าทุเรศนั้นอีกต่อไป อย่างนี้ก็หาเป็นบาปเป็นกรรมแต่อย่างใดไม่ เพราะทำไปด้วยเจตนาดีต่อองค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า